ก็สวัสดีนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงนิดๆ จะออกไปตกปลาคลองจระเข้ใหญ่นะครับ มีที่ลงหรือเปล่านะครับ ได้ลงเบ็ดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ 6 คันนะครับ แต้มที่สองนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมงเย็นแล้วนะครับ ผมลงเบ็ดประมาณบ่าย 2 โมงนะครับ วันนี้เงียบมากนะครับ ปลานิลไม่เข้าสักตัวเลยนะครับ แต่ก็ยังรอดแห้วอยู่นะครับ ผมเอาขึ้นมาให้ชมนะครับ
นั่งอยู่นานนะครับ เงียบมากๆ แต้มแรกเราก็มาแล้วนะครับ
ถือว่า <laughs> รอดแห้วอยู่นะครับ กลับบ้านกันนะครับ ไปเจอกันใหม่วันหน้านะครับ ขอบคุณครับ